วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูงานอัปเดตอาวุธปี สองพันยี่สิบห้า ต้องบอกว่าที่ผมถ่ายมาให้ดูเป็นบางส่วนเท่านั้นนะ ผมจะถ่ายแต่ปืนที่ผมชอบกันละกัน <laughs> บรรยากาศในงาน ส่วนมากก็จะมีพี่ๆทหารทั้งนั้นเลยครับ เรามาเริ่มกันที่บูธแรก เป็นบูธของปืนก๊อก ซึ่งปืนก๊อกในประเทศไทยให้ความนิยมมาก ตอนนี้ราคาโดดไปไกลมาก เรามาดูกระบอกแรกกันครับท่านผู้ชม ตัวนี้คือก๊อก สามสิบ Gen ห้า ตัวนี้ใช้ลูกกระสุนจุดสี่ห้าหรือ สิบเอ็ด มม เป็นปืนไซส์ compact ลูกดกเหมาะสำหรับพกซ่อน แมกกาซีนบรรจุ สิบ นัดบวกหนึ่ง ตัวนี้เป็นก๊อก สี่สิบสี่ ใช้ลูกจุดสองสองหรือนิยมเรียกกันว่าลูกกดเท่าที่ศึกษามาทางบ้านเราไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่ครับด้วยค่าตัวที่แรงพอสมควร ส่วนมากจะตัดสินใจไปเอาปืนไซส์เก้า มม กันซะส่วนใหญ่
ตัวนี้เป็นก๊อก สิบเก้า Gen สี่ ยอดฮิตตลอดกาลเรียกได้ว่าเป็นปืนทั้งขนาดทั้งไซส์ที่ถูกใจคนไทย เรียกได้ว่าเป็นปืนกระบอกแรกของใครหลาย ๆ คน
บรรจุได้ สิบห้า นัดบวกหนึ่งสวยงามครับ ตัวนี้ก็เป็นก๊อก สิบเก้า แต่มีรหัสลงท้ายด้วย X มันต่างจากก๊อก สิบเก้า ปกติยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันครับ ขนาดลำกล้องสไลด์เท่ากับก๊อก สิบเก้า ธรรมดา แต่จะมีเฟรมด้ามที่ใหญ่จับได้ถนัดสำหรับคนมือใหญ่ ตัวนี้เป็นสีทราย สวยมากครับท่านผู้ชม จุได้ สิบเจ็ด นัดบวกหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ยอดฮิตมากๆก๊อก สี่สิบสาม X จัดอยู่ในหมวดหมู่ slimline เล็กแบนบาง ตัวนี้พิเศษมากๆครับ ติด dot มาจากทางโรงงานเลย ถ้าเป็นตัวเก่าจะเรียกต่อท้ายด้วย เอ็ม โอ เอส คือปาดสไลด์พร้อมวาง dot มาจากทางโรงงาน ลูก เก้า มม บรรจุแมกกาซีนได้ สิบ นัดบวกหนึ่ง
นี้สั้นมากครับลำกล้อง สาม นิ้ว
มาต่อกันด้วยก๊อก สามสิบสี่ Gen ห้า ใช้ลูก เก้า มม เป็นอีกหนึ่งกระบอกที่ผมหลงใหลและใฝ่ฝันอยากจะมีครอบครองมากๆ ในไทยน่าจะมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับสำหรับตัวนี้ ถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นขนาดใหญ่เลยครับลำกล้องยาว ห้าจุดห้า บรรจุลูกกระสุนได้ สิบเจ็ด นัดบวกหนึ่งไว้ครับ ผมชอบมาก ถ้าใครชอบเล็กๆ สั้นๆ ตัวนี้เลยครับ เรียกได้ว่าจิ๋วแต่แจ๋วครับก๊อก สี่สิบสาม ตัวนี้เหมาะมากๆสำหรับพกซ่อน เรียกได้ว่าพกหายกันเลยทีเดียว ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ยอดฮิตมากๆ ขนาด เก้า มม บรรจุลูกกระสุนได้ หก นัดบวกหนึ่งครับท่านผู้ชมครับมาปิดจบซีรีส์ปืนก๊อกด้วยกระบอกนี้แล้วกันครับก๊อก สี่สิบห้า ตัวนี้เป็นใหม่ล่าสุดเลยครับ ได้ dot ใหม่สีใหม่ แถมที่สำคัญเป็นลำกล้องปลายเกลียวมาจากโรงงานด้วยครับ ตัวจริงสวยมาก เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับก๊อก สี่สิบห้า ตัวนี้ ขนาดลำกล้องยาวเท่าๆก๊อก สิบเก้า แต่ด้ามจับขนาดเท่าก๊อก สิบเจ็ด บอกนี้ลงตัวมากครับ ลูกกระสุน เก้า มม แมกกาซีนบรรจุ สิบเจ็ด นัดบวกหนึ่งนี่เลยครับเป็นอีกหนึ่งตัวครับเป็นปืนคนไทยทำชื่อยี่ห้อว่าทศกัณฐ์ครับสวยมากทำออกมาได้ลงตัวจริงๆครับยังมีลายผลิตปืนสั้นด้วยนะครับของทศกัณฐ์ตัวนี้เป็นโมเดล หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ครับติด dot ใส่ไฟฉายดูลงตัวหล่อมากครับสวยจริงๆครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่เป็นปืนโพลิเมอร์ดูคล้ายๆก๊อกครับถ้าข้อมูลผิดถูกต้องขออภัยด้วยนะครับก็เอามาให้ดูกันประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยชอบปืนรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย